สวัสดีค่ะ วันนี้ฟี่จะมารีวิวมาสคาร่าตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ดังมากเลยที่เกาหลีนะคะ ก็เป็นของรีวิวเวอร์ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณแรมี่เดี๋ยวฟี่จะขึ้นรูปให้ดูนะ สวยมากเลย คือเขาทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น cushion มาสคาร่าลิปสติกนะคะ ตอนนี้ก็มีเหมือนจะเป็นเซรั่มบำรุงขนตาด้วยนะ แต่ฟี่ก็ได้มาสคาร่ามานะคะ ก็อยากมารีวิวให้ทุกคนดูเพราะว่าที่ไทยก็มีรับพรีเข้ามาด้วยกันหลายร้านนะคะบางคนอาจจะคิดว่าอู้มาสคาร่าแท่งละ 600-700 เนี่ย ราคาก็ถือว่ากลางๆ ค่อนไปทางแพงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าของ Canmake ตัวโปรดของฟี่เนาะ หรือของมาสคาร่า Maybelline อะไรพวกนี้ก็ดีนะคะ แล้วในราคาต้องขอโทษด้วยนะคะ นกร้องไม่หยุดเลย นี่ฟี่เป็นซินเดอเรลล่าหรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฟี่ก็รอมาเป็นเวลา 5 นาทีแล้วนะคะ น้องนกก็ยังไม่หยุดร้องเลยค่ะ โอเค ถ้างั้นฟี่จะพูดให้ดังขึ้นนะคะเอ้ยเริ่มเบาลงแล้ว เริ่มเบาลงแล้ว ทุกคนคงอยากจะเห็นว่ามาสคาร่าตัวนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะคะแค่ตัวนี้เองค่ะ ตอนนี้มันอาจจะเลอะเขรอะนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยว่าของใหม่นั้นอาจฟี่ขึ้นรูปให้ดูนะคะ คือสวยมาก สวยมาก คือปัดแล้วรู้สึกแบบเป็นเจ้าหญิง เป็นราชินีกูลนะคะ มันมีความแบบ mood and tone ที่มันดูเป็นเจ้าหญิงที่แบบใจดีอบอุ่นนะคะ ส่วนหัวแปรง ดูขนาดใหญ่นะ แต่ว่าพอมาดูหัวแปรงจริงๆก็ไม่ใหญ่นะคะกำลังดีเล็กแล้วก็มีความโค้งเข้ากับเบ้าตาของเรา เขาจะมีความเป็นไฟเบอร์เล็กๆๆอยู่นะ คือดูมีความละเอียดมาก ขนตาที่ได้เนี่ยอย่างที่เห็นใน ลุคเนี้ยนะคะ ที่ฟี่ปัดออกมาแล้วเนี่ย มันจะดูเป็นธรรมชาติ พี่จะบอกกันว่าตัวเนี้ยคุณแรมิเนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่ามันจะไม่ตกระหว่างวันนะ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าปกติแล้วฟี่จะใช้ไม้ลูกชิ้นใช่ไหมคะกับไฟแช็กก็เพื่อความร้อนในการเหมือนแบบดัดขนตานะ แต่อันเนี้ยฟี่จะไม่ใช้ค่ะ แล้วเรามาลองดูกันว่าระหว่างวันเนี่ยขนตาฟี่จะตกไหมนะคะ เวลาปัดนะคะก็ไปที่โคนขนตาก่อนเนาะแล้วก็ยึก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 นะคะ พยายามที่จะซอกซอนไปตามรูปตาของเรานะคะ เพื่อที่จะโดนขนตาทุกเส้น โดยตัวนี้เขาใส่สารบำรุงมาด้วยนะ อย่างที่ฟี่เคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะคะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้บำรุงด้วยเซรั่มขนตาอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดเราปัดมาสคาร่าบ่อยๆ มีการกระตุ้นปัดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ในมาสคาร่าเองอ่ะก็มักจะมีสารบำรุงที่จะทำให้ขนตาของเรายาวขึ้นเหมือนกัน เมื่อก่อนฟี่ก็ไม่ได้ขนตาแบบมีประมาณนี้นะ สั้นกว่านี้อีกค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็แอบยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ พี่ก็จะปัดค่ะ ตัวนี้คือ ไม่เป็นก้อนเลยนะ ให้ทุกคนดู ปัดไปมั่วๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ปัดปัดปัดไป พยายามพอมันเริ่มหนาแล้วใช่ไหมคะ ฟี่ก็จะปัดให้มันแบบยาวขึ้นยาวขึ้นแผ่ออกไปนะคะ โอ้เรียงช่อสวยมาก นี่ถ้าเกิดแบบจับช่อขนตานะ เหมือนในคลิปที่ฟี่เคยทำให้ดูค่ะ ยิ่งสวยปังเข้าไปอีกเลยอะ อยากสวยเหมือนคุณแรมีนะคะ ก็ เลยซื้อมาสคาร่าเข้ามานะ เนี่ยฟี่ปัดซ้ำปัดซ้ำไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ ให้ทุกคนลองดูความแตกต่างตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูขนตาล่างกัน ขนตาล่างของฟี่เนี่ยมีน้อยมากเลยนะคะ คือถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้ามาสคาร่าไม่หนา ไม่เป็นแบบรุ่น volume อะจะไม่ค่อยเห็นค่ะ แต่ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่าได้นะ <laughs> โอเค ปัดไป สังเกตเวลาฟี่ปัดขนตาล่างฟี่จะไม่ปัดด้วยแนวนอนแบบนี้นะคะ ฟี่จะชอบปัดโดยตั้งแปรงขึ้น เพราะว่ามันจะแบบควบคุมทิศทางได้ง่ายแล้วก็ไม่เลอะ เหมือนเราแบบดึงเสริมให้ไฟเบอร์มันต่อลงมาค่ะ นี่นะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ฟี่ทำเลยเห็นไหม ไปทางซ้ายไปทางขวา มันจะได้โดนซอกซอน พอมันเริ่มยาวแล้วฟี่ก็จะ ปัดลงมา ปัดลงมา โอ้ ซูมใกล้ๆ ก็พอมีอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบจึ้งอะไรมาก ฟี่ว่าขนตาบนจะสวยกว่าขนตาล่างนี่ธรรมดานะสำหรับฟี่ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบขนตาล่างยาวอยู่แล้วค่ะ คงจะสวยกว่านี้นะ ทีนี้เดี๋ยวฟี่จะมาปัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ฟี่ก็จะ pick up เนื้อมาสคาร่าขึ้นมา แบบนี้เนาะ เอาที่เป็นแบบเศษๆออกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ปัดเลยค่ะ เอากระจกไว้ข้างล่างเหมือนเดิม แล้วเราก็ปัด เน้นตรงโคนยึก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 นะคะ ก็ปัดออกไป ได้เลยนะคะ แล้วก็แผ่ออกไปให้ยาวให้ยาว ก็ได้ทั้งวอลลุ่มแล้วก็ความยาวอยู่นะคะ แต่อาจจะแบบระดับกลางๆทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ยาวแบบสุดเหมือนของแบบของเคสของญี่ปุ่นนะเขาจะยาวแบบโอ้ยต่อไฟเบอร์กันพรึมพรำมากนะคะ อันนี้ก็ กลางๆ เวลาปัดเลอะอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เอา cotton bud มาค่ะ แล้วก็แบบสะกิดออกแค่นี้เอง เนาะ โอ้ยตายหวานมากเลยอะ แต่ทำไมต้องทำตามเมา <laughs> โอ้ยขนตา สวยอะชอบ ถ้าใครชอบแบบสายฝอหรือว่างานแบบสะพรึงเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดชอบความดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูหวานดู soft เลยอะค่ะ ปัดออกมาเรียงเส้นสวยเนี่ย ตัวนี้ฟี่ว่าน่าจะ in love กัน ในราคา 600-700 ฟี่ว่าก็คุ้มอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าแล้วเทียบกับ Canmake ที่เป็นตัวโปรดของฟี่ล่ะ ใจก็แอบเอนไปทาง Canmake มากกว่านะคะ เพราะว่ามันหาซื้อง่าย แล้วก็ปัดเรียงเส้นสวยเหมือนกัน จับช่อก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ตัวเนี้ยข้อดีที่ดีกว่า Canmake นิดนึงก็คือว่ามันจะไม่ค่อยหอยระหว่างวัน มันอาจจะมีแบบหย่อนลงไปบ้างด้วยความที่อากาศเมืองไทยมันร้อนใช่ไหมคะ แต่ตัว Canmake เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ตัวไม้ลูกชิ้นกับไฟแช็กใช้ความร้อนในการที่จะดัดขนตาเข้าไปเนี่ย มันก็จะหอยมากกว่า นั่นคือข้อเสียที่แตกต่างกันนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังโอนเอ็นไปทาง Canmake มากกว่านิดนึงนะ วันนี้ฟี่อยากจะทดสอบประสิทธิภาพว่าขนตาเนี่ยจะเอามาสคาร่าเนี่ยจะเอาขนตาที่ ตกทิ่มของฟี่ได้ทั้งวันไหมนะ ก็แค่ดัดขนตาอย่างเดียว แล้วก็ปัดด้วยมาสคาร่าของคุณแรมมี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวฟี่ก็จะมีแบบถ่ายระหว่างวันให้ดู แล้วก็หลังจากที่แต่งไปแล้วทั้งวันนะคะ ก็น่าจะมาเจอกันอีกทีช่วงเย็นนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ามาสคาร่าตัวนี้นะคะ คุ้มไหมที่จะตามตามนะคะ ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะ ก็สังเกตว่าแสงไฟเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงธรรมชาตินะ ก็ใช้แสง ในสตูเอานะคะ ก็จะบอกว่ายังไงดีล่ะ เรามา check up กันดีกว่าเนาะบอกเลยว่าสมบุกสมบันมากค่ะ ตั้งแต่ที่แต่งหน้าเสร็จ ลองทดลองมาสคาร่าใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนบ่าย 2เนาะ ฟี่ก็ไปกินข้าวกลางวัน <laughs> นอนกลางวันด้วยนะคะ กินข้าวเย็นอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้สารภาพว่าแอบไปเติมลิปมันนิดเดียวจริงๆค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเป็นหน้าเดิมตั้งแต่ตอนบ่าย 2นะคะ เรามาดูkey point สำคัญเลยก็คือขนตาของเรา ฟี่ได้ถ่ายรูปไว้ตอนประมาณเกือบ6โมงเย็นนะคะ ก่อนที่ฟี่จะออกไปข้างนอกนะ คือขนตาก็ยังเด้งอยู่ แม้ว่าจะหลับฟี่ก็หลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่นะคะ แต่ฟี่จะขึ้นรูปไว้ให้เนาะ ก็โดยรวมคือยังดีอยู่มากๆเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ก็เป็นเวลาที่บอกเกือบ2ทุ่มแล้วเนาะ มาเรามาดูขนตากันแบบ zoom in กันค่ะ เฮ้ย คือแบบไม่ได้ล้อเล่นนะ มันยังเด้งอยู่เลยอะ่ะ มันยัง งอนนะคะทุกคน อย่างที่เห็นว่าฟี่ไม่ได้ใช้เทคนิคดัดขนตาแบบว่าใช้ความร้อนเผาเลยก็คือปัดปัดปัดนะ แล้วก็เราดัดขนตาด้วยที่ดัดขนตาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ผลลัพธ์คือดีมาก เอาอยู่ แล้วสีที่พี่ใช้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จริงๆเขาก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือขนตาไม่ตกนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบเฮ้ยมาสคาร่าตัวไหนก็ตก คือ Maybelline เลยพวกนี้คือดีนะ แต่ด้วยความที่เนื้อมันหนักนิดนึงมันก็จะมีความแบบฟีบลง ระหว่างวันเราก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมคะ ขนตาฉันก็ยังมาฟีบอีกนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่า real มาก ไม่มีการซับหน้าไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มีอะไรพูดคุยมามอยกัน แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย